อันนี้สันกำแพงโคมลอยครับ ตายเลยครับสันกำแพงโคมลอยแก่นที่สี่สิบเก้าครับ แก่นที่สี่สิบเก้า เจอลมดันให้ไหลออกไปทางโน้นนิดนึงครับ อยู่ช่วงจังหวะครับ มาแล้วครับลำแรก ทิ้งมาเป็นพวงครับมาเป็นชุดครับ มาเลยครับหางออกเรียบร้อย